ครับผมมังกรซ่าห้าห้าอี นี้จะมาเล่นเกมเปกับเพื่อนผมนะ ไอ้บังบอลสายลั่น มันปากดีกับผมมาเยอะ เดี๋ยวมันเจอผม ไปดูกันในเกมนะครับ
เอาละครับ ก็เข้ามาสู่ในเกมเลยนะ วันนี้ผมอะเลือกใช้แผนของโค้ชเซาเกตนะ สี่สองหนึ่งสาม นะ คืออันนี้ก็แบบปรับแบบเรียวๆเลย ไม่ต้องมีตั้งค่าหัวตั้งอะไรหรอก คือต้องเช็คทีมก่อนนะว่าทีมเราพร้อมไหม ตัวไหนหัวตั้งก็เอาไปก่อน แล้วบอลก็มาในแผน สี่สองสองสอง นะ เราไปดูกันในเกมเลย มาลูกจังหวะเปิดนี่แหละ ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรกันมากนะ พอได้ทักทายโดยโยนครับนะ แต่ว่าโกเขาออกมาเซฟก่อนเว้ย คือครึ่งแรกอะผมมีโอกาสต่อบอลยิงมันเยอะมากเลย แต่ว่าติดบล็อกอย่างเดียวเลย
Cradles profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones
และในนาทีที่ สามสิบหก นะ เป็นบอลโต้ของผม เพราะว่าบอลยิงไม่เข้า ผมเลยฝากมาที่เซเลเบโตแล้วฝากไปที่เอโต้คืนนะ เอโต้ก็กระชาก กระชากแล้วปาดมา เบลิงโกจบสกอร์นะ เหมือนกองหลังเขาจะชะงักนะเลยโดนไป
Tape my eyes open to force
และครึ่งแรกก็จบไปเลย โดยที่สกอร์ผมนำ แต่แบบไม่ค่อยได้ยิงกันเลย เพราะส่วนมากจะติดบล็อกกันมากกว่า ผมได้เลือกเปลี่ยนเอ็มบัปเป้ลงเอ็นเดติเก้ แล้วก็เอาเมสซี่แทนโยฮันครับ เพื่อไปเป็นแนวรุก แล้วดูบอลนะ บอลเหมือนยังจะไม่เปลี่ยนอะไรนะ ไปรอลุ้นครึ่งหลังต่อเลยพี่ชาย และเปิดเกมมาครึ่งหลังนะ เขาก็เล่นลูกเขี่ยก่อนเลย ลูกเขี่ยนี่อันตรายมาก เพราะว่าปีกเขาเปิดแม่นมากพี่ชาย เปิดมา แล้วโมง โมงเข้าทางชาบี้ ชาบี้ส่งให้ปาเป้ ปาเป้บิลิงโกแล้วแมสซี่สปีดไปแล้วกระชากหลุดมา จะยิงหรือจ่าย จ่ายมา เอโต้ โอ้โห ไม่มีพลาดตัวนี้ เร็วคมที่สุดของกองหน้า ผมว่าเขาก็น่าจะเริ่มร้อนอยู่หรอก ตอนนี้
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading
และทีนี้ก็เป็นโอกาสของบังบอล
my world's so bright,
บังบอลนี่เขาต่อบอลคมนะ โอ้โห เทิร์นมา อือหือ แต่หลุดกรอบไปนิดเดียว น่าเสียดายจริง ต่อจากจังหวะเมื่อกี้นะ ก็เลยส่งบอลมากองหน้า แล้วบอลเข้าทางปาเป้ แต่เขาใจติดผมเลยยก ยกมาแล้วหลอดม่วงไปดูเผื่อเข้า แต่ติดบล็อก โอ้ แต่เขาจ่ายไม่ดีเข้าทางเอโต้ก็ อื้อหือ หวานเจี๊ยบ
Reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside
และดูเหมือนว่าเขาจะหัวร้อนนะ เขาเสียบไม่หยุดเลยคนนี้ แต่ว่าโดนแม็กซี่ผมล็อกหลบไปที โอ้โห แต่บล็อกเหมือนเดิมว่ะ
Some days I feel skinnier than all the other days.
บอลสวนของเขานี่น่ากลัวทุกรอบเลยจริงๆ แต่ว่ากองหน้าเขาจบไม่ค่อยคม เนี่ยผมบอกแล้ว ตานี้ติดบล็อกกันบ่อยเกิน
All around my room, my world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
และเป็นอีกหนึ่งจังหวะบอลโต้ของผมนะ ที่เขายิงพลาดไป ผมส่งมาให้เอโต้ เอโต้ส่งกลับคืน ชาบี้ และแทง โอ้โห แล้วเปลี่ยนเป็นตัวแมสซี่ให้เอง โอ้ดูดิ เขาล็อก โอ้โห แล้วลูกนี้เข้าไปด้วย ชนคาน ชนตามคานแล้วก็มาโดนประตูเข้า เข้าประตูไปเลย โอ้โห รั่วจัดลูกนี้
Profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach.
และมาถึงจังหวะนี้ก็เอโต้ซัดไป โอ้โห แต่ติดโกเขา และดูเหมือนว่าสติน่าจะหลุดไปแล้ว จ่ายบอลไม่เป็นทรงแล้ว เลยโดนแมสซี่ผม จิ้มนิ่มๆเข้าไป
But that's alright. Hush.
เขาส่งบอลมาให้ดีโก้ ดีโก้ล็อก ดีโก้ล็อก ล็อก ล็อกจนหมดเวลา โอ้โห และนกหวีดก็เป่าหมดเวลาไปจบที่สกอร์ ห้าศูนย์ พูนสวัสดิ์ โอ้โห ไม่น่าปากดีไว้เยอะเลย เป็นไงล่ะทีนี้